ได้คราวนี้เนี่ยก็กว่า ห้าสิบ คนจับได้ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ โดยเขาบอกว่าเขาใช้เวลาเดินเท้าในการเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยสี่วันด้วยกัน แล้วก็อ้างว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นอยู่เบื้องหลังในการขนคนเข้าประเทศด้วยค่ะ ทั้งตำรวจและทหารนะคะนำกำลังไปจับกุมแรงงานที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายคือเดินเท้ามาจากบริเวณแนวชายแดนไทยเมียนมาตำบลนาปู่ป้อมอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วมีการสืบทราบว่าจะมีการขนแรงงานไปส่งยังพื้นที่ชั้นในตามใบสั่ง อาศัยช่วงฝนตกหนักค่ะ จะได้ง่ายในการหลบสายตาของเจ้าหน้าที่ เบื้องต้นตำรวจจับแรงงานข้ามชาติได้ ห้าสิบ คน ทุกคนรับบอกว่าต้องการเข้าไปขายแรงงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และปทุมธานี เสียค่าหัวให้นายหน้านะคะ รายละ สองถึงสามหมื่น บาท ทุกคนต้องเดินเท้า สี่ วันค่ะ ลัดเลาะเข้ามานะคะ จากรัฐฉานเพื่อจะมารอที่จุดนัดพบก็คือที่อำเภอปางมะผ้า และเดี๋ยวจะมีรถของพ่อเลี้ยงเนี่ยมารอรับไปอีกทอดหนึ่ง กลุ่มแรงงานข้ามชาติอ้างบอกว่ามีขบวนการลักลอบนำพวกเขาเนี่ยเข้าประเทศในครั้งนี้ มีนักการเมืองท้องถิ่นอยู่เบื้องหลังค่ะ ซึ่งตำรวจจะขยายผลต่อไป แล้วก็ได้มีการส่งตัวทั้งหมดนะคะ ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี ฐานเป็นบุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง